ด่วนเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ปะทุขึ้นอย่างฉับพลันเมื่อกระแสข่าวจากหลายแหล่งรายงานตรงกันว่าสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาได้ทวีความรุนแรงเกินคาดจนกลายเป็นวิกฤตระดับนานาชาติ ภาพรวมของเหตุการณ์ถูกอธิบายว่าเป็นความแตกหักทางการเมืองและการทูตที่ยากจะประสานคืนได้ในระยะสั้นกัมพูชาถูกระบุว่าอยู่ในภาวะโคม่าเชิงอำนาจขณะที่ฝ่ายไทยแสดงท่าทีแข็งกร้าวเด็ดขาดและควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วจนชื่อของฮุนเซน กลายเป็นศูนย์กลางของแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ รายงานระบุว่าจุดเริ่มต้นของวิกฤตมาจากข้อมูลลับที่รั่วไหลออกมาอย่างต่อเนื่องเปิดโปงเครือข่ายอำนาจการเคลื่อนไหวเบื้องหลังและข้อตกลงที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดหลักกฎหมายระหว่างประเทศเมื่อข้อมูลเหล่านี้ถูกเผยแพร่ในเวทีสาธารณะ ภาพลักษณ์ของผู้นำกัมพูชาก็ถูกตั้งคำถามอย่างหนักประเทศคู่เจรจาหลายแห่งเริ่มแสดงความไม่ไว้วางใจเสียงวิพากษ์จากองค์กรสิทธิมนุษยชนและสื่อระดับโลกดังขึ้นพร้อมกันทำให้แรงกดดันพุ่งสูงในเวลาอันสั้น ฝ่ายไทยถูกมองว่าเป็นผู้เดินเกมเร็วใช้ทั้งกลไกทางการทูตความมั่นคงและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเป็นระบบแหล่งข่าวระบุว่ามีการประสานงานกับพันธมิตรในภูมิภาคและนอกภูมิภาคเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองและสร้างความชอบธรรมในการดำเนินการ ทุกขั้นตอนถูกอธิบายว่าเป็นไปตามกรอบกฎหมายสากลแม้ถ้อยคำในสื่อบางสำนักจะใช้ภาษารุนแรงแต่ในเชิงปฏิบัติไทยพยายามรักษาภาพของการเป็นรัฐที่ยึดหลักนิติธรรมและเสถียรภาพของภูมิภาคเป็นหลัก สถานการณ์ในกัมพูชาถูกอธิบายว่าโคม่าไม่ใช่เพราะการล่มสลายทางกายภาพแต่เป็นการชะงักงันของอำนาจทางการเมืองกลไกรัฐหลายส่วนทำงานได้อย่างจำกัดความเชื่อมั่นของประชาชนลดลงอย่างเห็นได้ชัดตลาดการเงินและการลงทุนเริ่มสั่นคลอน เมื่อเงินทุนไหลออกและโครงการพัฒนาถูกชะลอความตึงเครียดภายในประเทศเพิ่มสูงขึ้นเสียงเรียกร้องให้มีความรับผิดชอบและความโปร่งใสดังขึ้นจากหลายภาคส่วน ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดคือข่าวการจับได้ทันทีซึ่งถูกสื่อสารในลักษณะของการควบคุมตัวหรือการบีบวงล้อมทางกฎหมายและการเมืองต่อผู้นำระดับสูง รายงานเหล่านี้ถูกนำเสนอแตกต่างกันไปในแต่ละสำนักบางแห่งเน้นภาพความเด็ดขาดของฝ่ายไทย บางแห่งตั้งคำถามถึงรายละเอียดและกระบวนการที่ใช้อย่างไรก็ตามสิ่งที่ชัดเจนคือชื่อของฮุนเซนถูกลากเข้าสู่กระแสวิพากษ์ระดับโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และกลายเป็นสัญลักษณ์ของวิกฤตครั้งนี้ เวทีนานาชาติตอบสนองอย่างรวดเร็วหลายประเทศออกแถลงการแสดงความกังวลเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยับยั้งชั่งใจและยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศองค์กรระหว่างประเทศบางแห่งเริ่มหารือถึงมาตรการตรวจสอบและการไกล่เกลี่ยขณะที่สื่อโลกใช้คำว่าตราหน้า เพื่ออธิบายการที่ภาพลักษณ์ของผู้นำกัมพูชาถูกผูกโยงกับข้อกล่าวหาร้ายแรงอย่างต่อเนื่องความน่าเชื่อถือที่สะสมมานานถูกสั่นคลอนในเวลาเพียงไม่กี่วัน ในประเทศไทยบรรยากาศสังคมเต็มไปด้วยการถกเถียงผู้สนับสนุนมองว่านี่คือช่วงเวลาที่ประเทศต้องยืนหยัดปกป้องผลประโยชน์และศักดิ์ศรีของตนเองขณะที่อีกฝ่ายเรียกร้องให้ระมัดระวังผลกระทบระยะยาวต่อความสัมพันธ์ในภูมิภาค นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงออกมาวิเคราะห์ว่าการจัดการวิกฤตครั้งนี้จะกลายเป็นกรณีศึกษาสำคัญของการเมืองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่าจะสามารถเปลี่ยนความตึงเครียดให้กลายเป็นโอกาสในการปรับโครงสร้างความร่วมมือใหม่ได้หรือไม่ ด้านกัมพูชาเสียงจากประชาชนสะท้อนความสับสนและกังวลหลายคนตั้งคำถามถึงอนาคตของประเทศ บางส่วนออกมาเรียกร้องให้ผู้นำแสดงความรับผิดชอบและเปิดทางให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างสันติ ในขณะที่กลุ่มที่ยังสนับสนุนอำนาจเดิมพยายามชี้ว่าข่าวบางส่วนเป็นการบิดเบือนและโจมตีทางการเมืองความแตกแยกภายในจึงยิ่งชัดเจนและยากจะประสาน นักวิเคราะห์ต่างประเทศมองว่าวิกฤตครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสองประเทศแต่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในภูมิภาคการแข่งขันทางอิทธิพลการเมืองเรื่องทรัพยากรและบทบาทของมหาอำนาจภายนอกล้วนเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน การตัดสินใจในช่วงเวลานี้จึงมีผลไกลเกินกว่าพรมแดนและอาจกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปอีกหลายปี ท้ายที่สุดแม้กระแสข่าวจะใช้ถ้อยคำรุนแรงและเร้าอารมณ์แต่ความจริงที่ทุกฝ่ายต้องเผชิญคือความจำเป็นในการหาทางออกที่ยั่งยืนวิกฤตหนักครั้งนี้ได้ตราหน้าทุกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไว้บนเวทีโลกและคำถามสำคัญไม่ใช่ใครชนะหรือแพ้ในระยะสั้น แต่คือภูมิภาคจะก้าวผ่านความแตกหักนี้ไปอย่างไรจะเลือกเส้นทางของการเผชิญหน้าต่อเนื่องหรือใช้บทเรียนครั้งนี้เพื่อสร้างกลไกความร่วมมือใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิมท่ามกลางสายตาของนานาชาติที่ยังคงจับจ้องอย่างไม่กระพริบ